วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง การจัดทำ สร้างความพร้อมให้เกิดขึ้น พุทธศาสนาของเรา เป็นศาสนาแห่งการศึกษา ศาสนาแห่งการปฏิบัติ ศึกษาในสิกขาเนี่ย คือการปฏิบัติเต็มๆนั่นแหละ ทุกอย่างจะได้มาด้วยการกระทำ ไม่ใช่อ้อนวอนเพ้อเพ้อฝันฝัน ปรารถนาแห้งแล้งเลื่อนลอย และคำสอนทั้งหมด ของพระองค์ท่านเป็นไปเพื่อ ผลสำฤทธิ์ ของคนทุกคนที่จะต้องได้รับและกระทำได้ เมื่อปฏิบัติไป การที่จะได้รับผลหรือได้รับผลหรือว่ากระทำได้นั้น มันอยู่ที่ความพร้อม ของแต่ละคนแต่ละท่าน สำคัญว่าความพร้อมของเรายังไม่มี จะท้อถอย จะระย่อท้อถอย มันต้องมีความพร้อมแต่ละขั้นตอน คำว่าพร้อม เป็นคำเฉพาะ ของพุทธศาสนาที่เรียกว่าสัมปทา เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆสัมปทาอย่างเมื่อกี้ที่สวดมาก็ได้ยินสัมปทา ยะติทางปุญญสัมปทัง ตัสมาธีราปตังตติ มณิตากตบุญจตันติ ที่เราสวดมาเมื่อกี้ สัมปทังสัมปทานั้นแปลว่าพร้อมทำความพร้อมให้เกิดขึ้น การศึกษา มันทำให้ มนุษย์เรานี้ พิเศษ กว่าทุกสัตว์ที่มีอยู่ในโลก ถ้าไม่มีการศึกษา คือการฝึกหัดพัฒนา ฝึกฝนอบรมจะดำเนินชีวิตด้วยความลำบาก เรามาเริ่มทำความรู้จัก ธาตุแท้อันหนึ่งของพวกเรา ของมนุษย์เรา ของคนเรา ที่เราศึกษาเพื่อจะรู้จักตนเองมากกว่า ชีวิตเรามากกว่าทุกอย่าง อย่างง่วงนะผมผมเหนื่อย ถ้าเรารู้จัก กระบวนการของชีวิตของเราหมด เรียนรู้เพื่อศึกษาเพื่อจะให้รู้จักตัวเอง ในตัวเราในในชีวิตเรานะ ทั้งหมด ต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันอยู่ในจิต ดวงเดียว ให้เข้าใจไว้เลยว่าชีวิตังอัตภาโวจะ สุขะทุกขาจะเกวลา เอกจิตตสมายุตา อหุโสวัตติคโน จุราสีติสะสัตตามิกัปปังติทันติเยมโร นะเตวเตปิชีวันตินะเทเวหิจิเตหิสมหิตา ชีวิต ความมีอยู่เป็นอยู่การดำรงอยู่ดำเนินไป อัตภาพ ความสุขความทุกข์ทั้งมวล ท่านว่าอย่างนี้ ล้วนอยู่ในจิตดวงเดียว นะ มันสลงในจิตดวงเดียว สุขะทุกขาจะเกวลา เอกจิตตสมัญญตา ความสุขความทุกข์ทั้งมวล ประกอบด้วยจิตดวงเดียว ที่แท้ชีวิตที่แท้จริงมันอยู่ในจิตนี้ เวลาเราตาย เราได้ยินเราได้ฟังเราเชื่อ ว่าจะไปเกิด เกิดใหม่ ให้เกิดไม่ใช่กายนี้ไปเกิด ก็ตัวจิตเนี่ยเป็นกระแสไปเกิด เมื่อจิตยังคล่อง วิญญาณโสตัง กระแสแห่งวิญญาณ ยังไม่ พ้นจากเครื่องคล้อง ทั้งสองณปริมุตโตจะอุโภสังขัง ปริมุจติ สังขัง คอควาย งองู อังคัง ไม่ใช่คอละคังนะ ถ้าถ้าสังขังคอละคัง ก็แปลหมายความว่าหมู่ เรา ภิกขุสังขังนะหมู่ภิกษุ สกุณัสสะสังสังขังสังโฆหมู่นก แต่ถ้าคังคอควายไปว่าข้อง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  วิญญาณโสตังณอุโภชิงทัง กระแสแห่งวิญญาณ ยังไม่พ้น ยังคล้องอยู่ในเครื่องคล้อง ยังไม่ขาดณอุโภชินทัง ยังไม่ขาดจากเครื่องคล้องทั้งสอง สังสารปริวัตันติจะเวียนว่ายไปในวัฏสงสารคือจะต้องไปเกิดไปตาย ไม่ได้หมายความว่ากายที่มันจะไป วิญญาณังจิตตังมโนติ อัตโตเอกัง วิญญาณก็ดีจิตก็ดีมโนก็ดี ทั้งหมดนี้ มีเนื้อหามีความหมายอันเดียว เพราะนั้น เราก็ต้องมามามาศึกษามาเรียนรู้ตัวนี้ ธรรมชาติของมัน และจะเกิดความพร้อมมากขึ้น สังเกตดูให้ดีนะ ในตัวเรา มันจะมี จิตชนิดนี้แหละสองสองสองประเภท มันซ้อนกันอยู่มันเถียงกันอยู่มันต่อสู้กันอยู่ จิตฝ่ายต่ำ จะเรียกไปอย่างนี้ก็ได้ กับจิตฝ่ายสูงในตัวเราเนี่ย ในชีวิตเรา มันจะต่อสู้กันมันจะเถียงกัน ยื้อแย่งกัน อย่างที่เรามาศึกษาเดี๋ยวนี้เราต้องต้องต้องถือว่าเรามาศึกษานะ สิกขติ บาลีที่ว่าสิกขติ experiencing observe สังเกต ประสบการณ์อะไรต่างๆบางทีจะจะจะใช้คำว่า training training ถ้าได้ฝึกลงไปจริงๆมันต้องใช้ภาษาต่างประเทศมาช่วยบ้างของเรามันตายตัว มันดิ้นได้อยู่ตลอด มันมีอยู่สองชั้น ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยในหนุ่มมนุษย์เรานะ สัตว์เราอื่นเขาไม่มี เขามีแบบเดียว ชั้นแรก ที่มันมันเกิดมาพร้อมกับชีวิต อันนี้ก็ประเภทหนึ่งตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องศึกษามันแต่เพียงให้รู้จักมัน ไม่ได้ไปฝึกไปหัดอะไร อันที่สองอย่างสูงจิตประเภทชั้นที่สองอย่างสูงต้องฝึกขึ้นมา การฝึก การหัดเหล่านี้เราเรียกว่าศึกษา ที่แท้จริงของพุทธศาสนา อย่างต่ำ สมัยนี้จะเรียกง่ายๆว่าเห็นความเห็นแก่ตัว แต่ก็มันเอามองไปได้หลายหลายด้าน สมัยพระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่า จิตที่เกิดมาพร้อมกับตัวชีวิต มันจะมี ความรู้สึกเป็นพื้นฐานของมันอยู่สี่ประการ ให้เป็น motivation ตัวที่ขับเคลื่อน พฤติกรรมของชีวิต สี่ระดับสี่ประการ ภาษาสันสกฤต ภาษาผู้ดีอินเดียภาษาราชการอินเดีย จะเรียกชื่อมันว่าสัญชาตญาณ มันพอจะมองเห็นแล้วล่ะทีนี้ คนไทยเราก็ใช้ประจำภาษาบาลีจะจะใช้ว่าสชาติกะปัญญา ความรู้ที่เกิดมาพร้อมกับชีวิต ไม่ได้ไปเล่าไปเรียนที่ไหน ตัวนี้แหละตัวที่เป็นตัว มีพลังในชีวิตนี้ถ้าพยายามฝึกหัดพัฒนาตัวนี้ขึ้นมามันจะดีมากสูงขึ้นมามาก จะเป็นพระอริยเจ้าอริยบุคคลขึ้นมาเพราะตัวนี้แหละ จะทำให้มนุษย์แปลกกับสัตว์ตัวนี้ จะทำให้มนุษย์ธรรมดาเป็นเป็นอริยชน เป็นอริยเจ้าก็ต้องฝึกแต่ระดับนี้ขึ้นไป ภาษาต่างประเทศภาษาฝรั่งเขาใช้ว่า instinct of life สัญชาตญาณแห่งชีวิต มันมีอยู่สี่อันที่มันที่มันฝังอยู่ตรงนี้ ต้องรู้จักมันแล้วเราจะมาฝึกตัวนี้ มาฟื้นทวนสวนขัดตัวนี้ เพื่อจะพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเองระดับ ถ้าพัฒนาขึ้นมาได้ก็เป็นระดับสูง บางทีขึ้นมาสูงบ้างก็ต่ำบ้างมันถูกดึงถูกลากถูกต่อสู้กันอย่าง อาหาระนิทราพยเมถุนันจะสามันเนตปตุพินารานัง การกินอาหาร การนอนหลับ การหวาดกลัว ต่อภัยอันตรายโดยเฉพาะความตาย รากเหง้ามัน และ การสืบพันธุ์ระหว่างเพศ สี่อย่างนี้มีเสมอเหมือนกันระหว่างคนและสัตว์ ทีนี้ท่าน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 ใช้คำว่านะลานัง ไอ้นารานารานี่คือคนธรรมดา ถ้าได้ฝึกตัวนี้ขึ้นมาสูงมาเป็นมนุษย์ คนละชั้นกันเลยนะ อาหาระนิทราพยะ เมถุนันจะ สามันเนตปตพิระนารังนารานัง การกินอาหาร ไม่ได้เรียน เป็นเลยเกิดมา นะเราสามเณรต่อยเราเห็นในแบบนี้ด้วย เราต่อสู้ได้เลย ต่อสู้เพื่อจะพัฒนาตัวนี้ไม่ยอมนอนแต่ไงสู้อยู่อย่างนี้น่ารักแค่นี้ การนอนหลับไม่มีใครสอน แล้วมันก็เลยต้องอยากนอน อยากนอนตื่นมานั่งอยากนอนฟื้นไหมไม่ฟื้นก็ไปเลย การกลัวพยะพยะ พยะที่เราพูดนะ บาลีว่าพยะพวกเราไม่ได้แปลเราก็ว่าภัย ความจริงแปลว่ากลัวกลัวนะ อภัยอภยะ ไม่ต้องกลัวอภยะเทงนัง ให้ความไม่กลัวให้อภัย คำบาลีตรงๆก็แปลว่ากลัว ทุกคนกลัวไม่ต้องไปเรียนอะไรกลัวเป็นกลัวกลัวตาย จะพัดพาก จะพัดพากจากอะไร ที่มันกลัวมาก จะพัดพากจากการกินจากการนอนจากการสืบพันธุ์ ไอ้ที่กระเสือกกระสนดิ้นรนเพื่อจะสืบพันธุ์เพื่อกลัวจะสูญพันธุ์ ด้วยธรรมชาติ สุดท้ายที่ว่าสามัญนีตปตุหินารานัง การกินการนอนการ หวาดกลัวการสืบพันธุ์สี่อันนี้ มี เสมอเหมือนกันระหว่างคนและสัตว์ เอาฟังต่อไปว่าอะไรจะทำให้แตกต่างกัน ถ้าโมหิเตสังอธิโกวิเศโส ครูบาอาจารย์รุ่นก่อน ท่านจะแปล ทับศัพท์ไม่ได้ออกจากศัพท์ และยังเพี้ยนอีกด้วย ท่านแปลว่าธรรมเท่านั้น ที่ทำให้ คนนี้ พิเศษไปกว่าสัตว์ ถ้าโมหิเตสังอธิโก วิเศโส วิเศโสวิเศษะ คำนี้เราเราเราแปลว่าพิเศษวิเศษดีเลย แต่ความจริงคำนี้แปลว่าแปลกไม่เหมือนเขา วิแปลกพวกเสสะส่วนที่เหลือส่วนที่มี วิเศษวิเศษโสก็แปลว่าแปลกกว่าสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ มนุษย์มนุษย์แปลกตรงนี้ แต่ตัวธรรมโม ที่ว่านี่ ไม่ได้เป็นไม่ใช่ธรรมโมนะเวลาท่านเขียนไม่ใช่ทรหงนะทรหาร ซึ่งมันแปลว่า คมฝึก ข่มกำราบปราบพยศตนเองและฝึกตนเอง ภาษาคำคำสั้นๆว่าธรรมะธรรมะ มาคู่กับคำว่าสัญญมะ อย่างที่เราสวดเมื่อกี้นี่เห็นไหมสวดพระธรรมบาลี ยัสถาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธรรมินะจะ นิทิสติโตโหติ อิทิยาปริสัทสวาเจตยมิงจะสังเควาอยู่ในเมื่อที่เราสวดเมื่อกี้นี่ ล้วนแต่เรื่องดีๆเราไม่ได้แปล สัญญเมนะธะเมนะมาจากว่าสัญญมะธรรมะ อยู่ในความสำรวมสัญญมะ ทะเมนะ ฝังลงไปในความข่มฝึก ตนเอง เป็นทรัพย์ อดีตสวดมันมีชื่อว่านิธิกันทกถา คาถาว่าด้วยการเรียกขุมทรัพย์ ฝังขุมทรัพย์ แต่ก่อนที่ประเทศลาว ประเทศอีสานนี่ก็เป็นเป็นประเทศลาว พระเณรจะสวดอย่างนี้ อยู่ในบาลาน เห็นว่าป่าไหนภูไหนเขาไหน สงสัยว่าจะมี ทรัพย์สมบัติโบราณเงินทองเงินคำเขาเรียกว่าหายเงินหันไขคำ ภาษาลาวจะเรียกเอาตอนปลาย ทองคำ คนลาวจะเรียกเอาคำปลายว่าคำ คนไทยจะเรียกเอาคำต้นว่าทอง ห้างทอง ห้างขายทอง ถ้าเมืองลาวว่าห้างขายคำไปโน้น เอาคนละตอนข้อจริงคืออันเดียวกัน หนังสือพวกนี้พระเณรต้องสวดแต่ก่อน แล้วก็ไปหาสวดในป่าเรียกร้องเอาเอาขุมทรัพย์เงินทองที่เขาฝังไว้ในป่าในดง คนโบราณไม่มีธนาคาร ไม่มีที่ฝากต้องไปฝากเอง ต้องขุดลึกๆวันนี้ทิ้งนิเทติปุริโสคัมภีเรอุทกันตะเก ขุดลงไปลึกลึกคัมภีร์คัมภีระเนี่ยแปลว่าลึก คัมภีเรลึกลงไป อุทกันตะเกจนถึงน้ำ จากผิวดินจนไปถึงตาน้ำ จึงฝังไว้ ฝังเงินฝังทองไว้ ทีนี้พวกพระทั้งหลายก็ไปหานั่งสวดเอา มันจะขึ้นมา โง่หรือฉลาด บางทีก็ขึ้นมาจริงๆและมันมีคัมภีร์หนึ่ง คัมภีร์หนึ่งพวกท่านคนรุ่นใหม่จะไม่รู้จัก แม้แต่พวกสหธรรมิกที่มาจากฝั่งซ้ายเมืองลาวเดี๋ยวนี้ก็จะไม่รู้จัก คัมภีร์เหล่านี้จะหมดไปแต่ก่อนมีนะเขาเขารักษาไว้อย่างดีเขาเรียกว่า มูลชาตาหลวง มูลชาตาหลวง เป็นคัมภีร์มีประมาณทัก พุกเดียวโพเดียว มูละนี่เป็นคำบาลีนะแปลว่ารากเหง้าละ มูลชาตาหลวง ในเรื่องนี้มีแต่เรื่องขุมทรัพย์ เมืองนั้นภูนั้นเขานั้นมีเงินเท่านั้น มีทองคำเท่านั้นฝังไว้ตรงนู้นตรงนี้เขาจะบอกไว้หมด พูดง่ายว่าเป็นลายแทง สมัยนั้นเขาสร้างพระธาตุพนม เพื่อบรรจุพระพระวรังคธาตุพระเจ้า แล้วคำสอนของพุทธศาสนาบอกให้ฝังฝังฝังทรัพย์ในเจดีย์อย่างที่เราสวดเมื่อกี้นะ เจติยัมหิยสังเควะ ภุคะเลอธิสีอธิสีสุวามาตริปิตริวาพิยโทเชธรรมิพาตริ เอโสนิสิสิโตสันโตอเชโยอนุคาพิโย ฝังทรัพย์เหล่านี้ไว้ในเจดีย์ แต่ก็เป็นความซื่อผาซื่อก็นึกว่าตรงนั้นสร้างเจดีย์ต้องฝังเงินเขาเลยเอาเงินไปเอาทองคำไปฝัง แต่ก่อนไม่มีวิทยุไม่มีโทรทัศน์ การสื่อสารมันช้า บอกจากปากต่อปากไป บัดนี้ พระอุรังคธาตุบรรจุแล้วที่ เจดีย์พระธาตุพนม ใครจะฝังทรัพย์สินสมบัติเงินทอง ที่มีค่าของตนเองไว้ในในพระเจดีย์ ตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าจงเอาไป บอกต่อต่อต่อไป คนอยู่ใกล้เอาไปก่อนเอาไปฝังไว้ อยู่ใต้พื้นเจดีย์นะ จึงเป็นอย่างนี้มีพวกขโมยไปหาคนลักเอา พวกอยู่ไกลได้กินก็ไป เอาช้างขี่ไปเอาม้าขี่ไปใส่เกวียนไป เจ้าบ้านสะพานเมืองทั้งหลาย ประกาศให้ชาวบ้านมารวมกันพระสงฆ์ประกาศ แต่แล้วก็เอาเดินแห่มาฝังค่าไปตรง บางทีไปยังไม่ถึง ทางโน้นฝังก่อนแล้วปิดแล้วกลับมาเอ้ยเอาไปทำไม พวกผมกลับมาแล้วนี่ ฝังเขาฝังฝังเสร็จแล้วพระพวกก็บอกต่อกันพวกพวกพวกที่กำลังเอามาไปยังไม่ถึงพวกที่กลับมาบอกว่าฝังแล้วนะ จะไปทำไมมันท่านฝังท่านปิดหมดแล้ว ทีนี้ พวกที่ไปไม่ทันก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ถ้าจะเอาเงินทองเหล่านี้กลับไปคืนเจ้าของที่เรียรายมา ก็จำไม่ได้หมดมันไม่ได้ทำบัญชี ถ้าจะเอาเองก็จะบาป ก็ต้องถือว่านี่เป็นทรัพย์สมบัติที่เอามาไว้บูชา พระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระศาสนา มีทางนี้คือต้องฝังไว้ในดินนี่ มอบเป็นสมบัติของพระศาสนาของพระรัตนตรัย พอจะฝังกันอะไรใครจะคนเฝ้า ถามกัน ใครหนอจะเฝ้า บางทีพระเฝ้าเองเพื่อศรัทธา ยอมตายนะตัดคอฝังไว้นั้นนะตั้งศาลเพียงตาขึ้นฝัง แล้วก็เฝ้าขุมทรัพย์นะ แล้วก็เป็นปูโสเฝ้าตรงนั้นนะใครจะมาเอาเอาเลยจัดการเลย ถ้าไม่เอาไปทำบุญ ถ้าไม่ถ้าไม่ไปทำพระธาตุพนม บางทีก็ โยมเนี่ยอุบาสกอุบาสิกา จะเฝ้า ก็ต้องอธิษฐานถึงศีลแปด ตั้งศาลเพียงตาขึ้น คนนี้ชื่ออย่างนี้นายกนายขอนางงอนางเจ้าอะไรว่าจะเฝ้า แล้วก็บันทึกไว้ในใบลาน ที่เรียกว่ามูลชาตารอนผู้เฝ้าผู้เฝ้ารากเหง้าแห่ แห่งขุมทรัพย์ของพระศาสนา ได้เขียนคำสาปคำแช่งไว้ด้วยใครมาลักมาขโมยไป ให้ผู้เฝ้าในจัดการ ไม่ไว้แต่ท่านผู้นั้นมีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้ ก็จึงต้องมีคนเฝ้ามีผีมีวิญญาณเฝ้า และทีนี้มันก็มาทำเป็นลายแทง ขุมนั้นอยู่ภูเขาลูกนั้น มีมีต้นไม้ต้นนั้นมีหินก้อนนั้นเป็นเครื่องสังเกต ถ้าใครไปขุดเอา ต้องสวดคาถาบทนี้ต้องบูชาอย่างนี้ แต่แล้วต้องไปทำอย่างนั้นถ้าทำไม่ถูก จะต้องถูกผู้เฝ้าคือวิญญาณที่เฝ้าทำลาย พระทั้งหลายรุ่นหลังก็เลยต้องเอาคาถานี้เป็นคาถาคุมทรัพย์แต่มุนี่ที่การทคาถามาสวด ก่อนที่จะสวดเขาเขาเขียนบัญชีไว้หมด อย่าฝั่งโน้นมีกี่ขุมคุมทรัพย์อย่าฝั่งนี้มีกี่ทางนี้มากกว่าทางโน้น หมดฝั่งโน้นแล้วก็มาหาเอาลักเอาแถบฝั่งนี้ แถบภูพานนี้มากที่สุด ผมยังเคยมีหนังสือชุดนี้ แต่ใบลานเก่าๆพ่อผมไข้ ผมป่วยเป็นอัมพาตลูกศิษย์ลูกหาเขาเก็บของ ไม่รู้ใครเอาไปเลยหาไปเลย ช่างเถอะมันเป็นไรหรอกไม่ได้เสียดายแต่เล่าให้ฟัง รู้รู้เกือบหมดทั้งสองฝากฝั่งนี้จะตกไหนนั่นหนังสือ ความจริงไปส่วนไม่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกมีแต่โง่ แต่นี่เป็นเรื่องของภาคปฏิบัติทรัพย์ นิธิ ปุญญานิธิแปลว่าขุมทรัพย์คือบุญ ฟังไว้ตรงไหนยัสสทาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธรรมินะจะ อิทยาปุริสสภา หญิงก็ได้ชายก็ดี ใครเอาทรัพย์นี้ไปฝังไว้ ในทานในศีล นี่ นี่มันฝังขุมทรัพย์นะ ในภาวนา ภาวนาคืออะไร ทานนะศีลสัญญเมนะทะเมนะ สัญญมะ ทะเมนะตัวนี้หมายถึงภาวนาคือพัฒนา สำรวมใจข่มใจที่เรามาตื่นตีหนึ่งตีสองมานั่ง มานั่งอยู่นี่มาสัญญมะ สัญญมะสำรวม สำรวมจิตสำรวมใจ สำรวมอินทรีย์ ทะมะทะเมนะข่ม ตั้งแต่เริ่มตื่นก็ข่มเลยธรรมะเลย ได้ยินเสียงระฆังก็ขี้เกียจแล้วต้องข่ม ข่มความขี้เกียจเนี่ยฝังนะฝังฝังข่มทรัพย์คือความปลื้ม เป็นโลกียทรัพย์โลกุตระทรัพย์มันอยู่ในนี้หมด ก็ข่มตัวเองมาแต่กุฏินะข่มใจ จึงต้องมานั่งพวกพวกข่มพวกฝังไม่เป็นสู้ไม่ไหวก็นอนอยู่ตรงไม่มา อ่ะเป็นอย่างนั้น พวกเรามาฝัง ทรัพย์มันมีความหมายอันหนึ่งโภคทรัพย์ก็หมายถึงทรัพย์สมบัติ ที่เป็นเครื่องใช้ไม้สอยอยู่ในโลกโลกโลกียะประจำ ทรัพย์อย่างหนึ่งเรียกว่าโลกุตระทรัพย์ทรัพย์อยู่ในคำว่าวิตังวิตัง วิตะวิตังแปลว่าเครื่องปลื้มปลื้มใจทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า ทุกกรณีเอาไปด้วยด้วย ที่เราสวดยังจิงจีวิตังหิทังวะอรังวา สักเคสุยังรัตนังปณีตัง รัตนะอันปานีเป็นเครื่องปลื้มใจ ในโลกนี้ในโลกหน้าทั้งในโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนพระรัตนตรัย นะ ถ้า พัฒนาใจเข้าถึงพระรัตนตรัยนั้นโดยทรัพย์อันประเสริฐเครื่องปลื้มตลอดกาล ความหมายเป็นอย่างนั้น ยิ่งกว่านั้นก็คือทั้งสามนาทานศีลภาวนา เรามาฝังในเรากำลังมาฝังทรัพย์ ปลื้มทั้งโลกนี้ปลื้มทั้งโลกหน้า ยังจะต้องรู้จักว่า ก่อนที่จะฝังได้ ขุดลึกนะคัมภีเรอุทกันตะเก ที่เราสวดนะคัมภีเรอุทกันตะเก ขุดลึกลงไปถึงน้ำ น้ำอะไรน้ำใจนี่แหละถ้าไปแล้ว ใจตุดตุดตัวนี้เราต้องขุดผ่านลงไปจะฝังได้ใจชั้นแรกนี่ ที่เรียกว่าสัญชาตญาณ instinct of life ความรู้สึกจะกิน ความรู้สึกจะนอน ความรู้สึกหวาดกลัว ความรู้สึก อยากสืบพันธุ์ไว้ ต้องขุดทะลุตัวนี้ อุทกันติเกตัวนี้ ตื่นมาได้ยินเสียงระฆังมันตัวนี้มันมันบอกบอกมามันไม่อยากลุกมันยังเสียดายอ่ะ กินก็เหมือนกัน อร่อยก็จะกินมากๆไม่อร่อยก็จะไม่กิน ถ้ามีของอร่อยมีมากได้กินบ่อยๆก็ยิ่งดี เมื่อวานผมไม่ได้กินข้าวสักคำ อาหารมันดีเกินผมกลัว เพราะอะไร อำเภออากาศอำนวยเมื่อวานซืนใช่ไหม เอามาตั้ง ตั้งโต๊ะเลี้ยงพระ เขาเรียกว่าเนื้อเกาหลีบ้างเขาเรียกว่าเนื้อกระทะบ้าง